มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบิน MiG-29 นะท่านผู้ชมซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบโดยสหภาพโซเวียตนะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะว่าในเกมนี้มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันยิง missile เป็นดาวกระจายนะท่านผู้ชมผมจะเรียกง่ายๆแบบนั้นก็คือยิงไปแล้วมันจะเป็นระเบิดแตกเป็นวงกลมซึ่งมันมีข้อดีประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วว่ามันจะโหดหรือเปล่า ป่ะไปดูกันเลยจัดไป บล็อกบักโบรร้านจำหน่าย ID เกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น ID สุ่มไก่ตัน map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาท มีโอกาสได้เผา V4 ด้วยนะเว้ยและไอเทมโหดๆอีกมากมายและมี ID ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาทมีโอกาสได้ mythic ด้วยนะถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปสวัสดีวัยรุ่นสงครามทุกคนวันนี้มันมีภารกิจให้เราทำนะสำหรับ Military Tycoon ก็คือ MiG 29 quest อะไร cluster missile รู้สึกว่ามันจะมี missile พิเศษนะเครื่องบินลำนี้ก็คือเป็น missile แบบยิงเป็นแบบเรายิงลงไปนัดหนึ่งแล้วมันจะกระจายออกประมาณนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความโหดของมันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าใครมาดูคลิปนี้แบบมันไม่มีภารกิจนี้อันนี้ก็น่าจะผ่านไปนานแล้วนะ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้บอกไว้ก่อนผมมีคนเพิ่งเข้ามาดูสำหรับในภารกิจนี้มันก็ไม่ยากนะท่านผู้ชมไปเล่นโหมด deathmatch ก็จะได้ 200,000 แต้มนะ join deathmatch เข้าไปเฉยๆแบบถ้าเราแพ้หรือไม่แพ้ก็ได้ 75,000 แต้มแล้วก็ kill ทหารที่เป็น NPC ใน map นี้ในฐานทัพต่างๆก็จะได้500แต้มประมาณนั้นไม่ได้ยากนะผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยตอนหน้าผมจะไปยิงแต่ทหารแหละประมาณนั้น เพลินดีอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเครื่องบินลำนี้มันจะโหดหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นกันนะผู้ชมไปไปลองอยู่ไหนได้ไงมิก29ผมก็เอาลองไปขับขี่ดูเล่นๆนะท่านผู้ชมนะประมาณเดเวล2 <laughs> ผมว่า missile 6นัดก็ไม่ได้ดูแย่นะท่านผู้ชมหรือเปล่า ไหนเราลองมาเปิดประเด็นดีเนี่ยไหมมันยิงแตกกระจายกระจุยกระจาย เอ๊ะเจ้าเขาจะมาเก็บ airdrop นี่หว่า เอ๊ะแกจะมาเก็บ airdrop ใช่ไหม นี่เห็นไหมยิงกระจายด้วยท่านผู้ชมดูดิผมชอบก็ชอบมาก แต่สงครามมันน่าจะดูเดือดมากฉันไม่ให้แกเก็บหรอก <laughs> ฉันไม่ให้แกเก็บ airdrop หรอกนี่ยิงเครื่องบินนะท่านผู้ชมนี่เขาแกจะไม่ได้กลับบ้านเขายังอยู่นี่ปะวะไอ้เขาไม่อยู่แล้วท่านผู้ชม <laughs> ยิงเข้าไปแตก ไหนท่านผู้ชมวะ ฉันหิวกระหายเหลือเกิน ฉันหิวกระหายเหลือเกินให้ใครวะเนี่ยมาจอดเรือแบบ spawn เครื่องบินชิวๆเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกันก็ได้ยิงจากระยะนี้นะผู้ชมยิงเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามีปืนในเรือนี่วะ ปืนในเรือนี่มันยิงอัตโนมัติหรือเปล่า เอ้ยเอาดิ F22 วะเนี่ย ใช่ F22 หรือเปล่า ใช่ F22 หรือเปล่า นี่ยิงเข้าไป missile มันแรงเปล่าวะ เอ้ยโอ้โห missile เขาแบบแรง ไม่ท่านผู้ชมเราขี่ใกล้เรือมันไม่ได้เรือมันยิงเรานี่ลอดสะพาน <laughs> ลอดสะพานแบบขั้นเทพโอ้ไม่ โอ้ไม่ ฉันจะยิงแก ฉันจะยิงแก โอ้เรายิงเขาไม่เข้าเลยนะผู้ชม ถึกมาก F22 เราไม่สู้เขางั้นหรือ ดูดิดูดิ เราแทบจะไม่สู้เขาเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เอ้ยเครื่องบินใหม่นะเว้ยเอาหน่อยดิ เฮ้ย เดี๋ยว ฉันผ่านบ้านแกเฉยๆเฮ้ยรถถังเมาส์ในตำนานนี่หว่า ท่านผู้ชมผมเจอรถถังเมาส์ในตำนานฉันจะสู้กับแกมากๆเลยแต่ตอนนี้ฉันโดน missile บ้านแกถล่มยับเลยเฮ้ยเขากำลังจะออกจากฐานทัพนี่หว่าท่านผู้ชมฉันรอสู้กับแกอยู่รถถังเมาส์เป็นรถถังอีกคันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะซึ่งมันแรงมากนะเว้ยมันจะมีปืนน่าจะปืนรัวปืนกลปืนกลปืนกลกลบ้าเลยแล้วก็เป็นรถถังที่ถึกมากรถถังยิงระเบิดโคตรแรง แต่เรายิงมันเข้าหรือเปล่าไม่รู้จังหวะนี้ดูดิความถึกท่านผู้ชมความถึกรถถังคันนี้นะเครื่องบินยิงเรามันก็เบาด้วยละสิจังหวะนี้ โอ้ยิงไม่เข้าเลยทำไม damage มันเบาจังวะเครื่องบินลำนี้วะท่านผู้ชมเราลองเอาปืนธรรมดายิงดิ ยิงไม่โดนมันปรับทิศทางไม่ได้เวรกรรม ปืนเรามันปรับทิศทางไม่ได้โอ้ไม่ โอ้โหเรายิงแทบไม่เข้าดูดิ <laughs> อ๋อเขาจะตกน้ำนะผู้ชมอ้าวเรียบร้อยอ้าวลงไปขี่ในน้ำซะงั้น ขี่บนบกดีๆไม่ชอบชอบขี่ในน้ำเอ้าเราก็ไปบินในน้ำ <laughs> ผมไม่ได้ดูท่านผู้ชมผมเจอเหยื่อแล้วเขาบินตามตูดผมมา นี่แกยิงพลวกไปหมดแล้วใช่ไหม แกยิงพลวกไปหมดแล้วแกต้องโดนนี่นี่นี่เบามากท่านผู้ชม ดูดิ ยิงไม่แรงเลยวะความรู้สึกผม ว่า missile ลำนี้ไม่แรงว่ะ YF 23น่าจะแรงกว่านะท่านผู้ชม ไม่แรงเลยนะดูดิ น่าจะไม่แรงเลย อันนี้ F16 นะ F16 เป็นเครื่องบินที่น่าจะไม่ถึกมาก F16 หรือเปล่าวะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย อีกนัดหนึ่งนะผู้ชมอีกนัดหนึ่ง เราจะตามไม่ทันก็ยิงพลุอ่ะ ยังไม่พังอีกเหรอ ยังไม่พังอีกเหรอผมจะแตกก่อนแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันเบามากนะผู้ชม ดูดิ ยิงพัง1คิวโอ้โหก็จะได้แต่ละคิวแต่ผมเกือบไม่รอด ดูดิเกือบพังอ่ะท่านผู้ชมไม่สู้อ่ะหรือเครื่องบินลำนี้จะเหมาะกับการต่อสู้ภาคพื้นดินนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันยิงลงไปมันกระจายผมก็ชอบตรงนี้แหละ เห็นปะ นี่ลงไปมันก็จะกระจายออกแบบเนี้ยมันสามารถให้ damage มันโดนแบบ ผู้คนรอบข้างอะไรก็ว่ากันไปแต่รถถังในเกมนี้มันถึกด้วยละสิ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลย <laughs> กระสุนตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เว้ย เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนตามเรามาหรือเปล่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนปล้นธนาคาร เอ้ย MI 29มันไม่ใช่ MI บ้าอะไร MiG 29มันกันนี่หว่านี่ยิงแต่ยิงรุ่นเดียวกันทำไมมันพังเร็วจังวะ <laughs> น่าจะอารมณ์แบบบางๆทั้งคู่อะไรก็ว่ากันไปนะผู้ชมเฮ้ยสวัสดี สวัสดีนายเออร์เลอร์นายเออร์เลอร์โดนไปดียิงรัวๆแต่มันสู้กับเครื่องบินเจ็ตด้วยกันทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่โหดเลยวะ หรือผมคิดไปเอง ว่ามันไม่โหดเลยผมอาจจะ กากเองก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมอาจจะเล่นอ่อนแอเองก็ได้ เฮ้ย missile ใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย เอ้ยนี่ไงไอคนนั้นนี่หว่า ไอ้พ่อหนุ่มคนนั้นนี่หว่าใจเย็นดี แกยิงพลุแล้วหรือเปล่าแกยิงพลุแล้วใช่ไหมแกโดนแน่ อ้าวทำไมพลุเขายิงได้ตลอดเลยวะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย โอ้ไม่ยิงล็อกเป้าใหม่ล็อกเป้าใหม่ เอ้ย missile แบบช้ามากดูดิมันตามตูดเขาแบบช้ามากนะผู้ชม โอ้โหจนพลุเขา cooldown เสร็จอะท่านผู้ชมมันค่อยจะตามได้ โอ้โหมันช่างเชื่องช้าเหลือเกิน แล้วก็กว่าจะล็อกเป้าได้ก็น่าจะคิดนานนะเครื่องบินการประมวลผล <laughs> โอ้ไม่ดูดิการล็อกเป้าแบบช้ามากท่านผู้ชมดูดิแทบจะไม่ล็อกเลยดูดิ เอาแนวไหนวะเนี่ย missile ตามเขาช้ามากนะท่านผู้ชมดูดิผมยิงไปแล้วแบบ กว่ามันจะตามไปได้ดูดิ ตามทุกอย่าง ยกเว้นคนยิงยกเว้นเป้าหมายตามทุกอย่างนะ missile ผมนี่แต่แบบช้ามากกว่าจะตามใครได้อะ แล้วก็จะล็อกเป้าได้ดูดิ คำนวณแบบนานระบบไหนไม่รู้ <laughs> ท่านผู้ชมผมเจอ B17 ว่าเอาดิไอ้แกจะเป็นรังแกชาวบ้านเขาดิโอ้โหเรียบร้อยเขาโดนอะไรบ้างวะนั่น B17 มันเป็นอะไรที่ถึกนะท่านผู้ชมแต่เราจะยิงมันให้พังหรือเปล่า บินเบาๆอย่างเราจะยิงเขาพังไหม เบาจัด โคตรเบา เอ้ยยิงเข้าไปแต่เขายิงเราน่าจะพังแป๊บเดียว อ้าวสละยานทำไมสละเครื่องทำไมแก อ้าวแกสละเครื่องทำไมกระเด็นตกทะเลไปนู่นละ แต่ฉันก็จะตามยิงแกนี่เก็บซากเก็บซากท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอปเตอร์ใครเนี่ย มางานมาจอดร้านนะผมได้ไง ไปช่างเถอะ เราไปออกล่าต่อดีกว่า เฮ้ยแกมาทำอะไรเนี่ย แกมาทำอะไรเนี่ย ทำไมเขาจอดรถอย่างนั้นวะเอาดีผมจะยิงท่านผู้ชมสกัดกั้นสกัดกั้นสกัดกั้นเอาดีเอาดี รถเกราะกันกระสุนกันเหรอรถเกราะกันกระสุนแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะอ้าวหาย <laughs> ไปไหนไปท่านผู้ชมก็หายตัวไปไหน ท่านผู้ชมผมเจอใครเนี่ยเอาดี เอาดีเอาดีเอาดี อ้าวเรียบร้อยเขาโดน missile ต่อย <laughs> จะไม่ได้ทำแกนะฮะแกขี่เข้าไปบ้านคนอื่นเองเฮ้ยมันจะเห็นใครขี่อะไรเนี่ยไอ้แกมาทำอะไรอยู่นี่ อยู่ไหนวะนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิง ไอ้แกขี่รถอะไรมานี่เรียบร้อยโดน ชื่อรถอะไรวะ ATV หรือเปล่า มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ MiG-29 ก็คือข้อดีมันมีอยู่ข้อเดียวก็คือยิง missile แล้วมันกระจายท่านผู้ชมแล้วก็ กระสุนอันนี้เป็นกระสุนปืนกลเป็นระเบิดนะท่านผู้ชมเห็นไหม แต่ปรับทิศทางไม่ได้ก็มีข้อดีอยู่ประมาณนี้ ข้อเสียก็คือบางมากแล้วก็ยิงเบามาก ยิงเบาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น ความรู้สึกจากผมที่ได้ใช้ F35 มารู้สึกว่า F35 มันแรงกว่าเว้ยใช่ปะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะแล้วก็ YF23 อ่ะอันนั้นแรงกว่านะประมาณนั้นเบามากนะผู้ชม damage ไม่ไหวว่ะถ้าใครอยากได้ก็มาทำภารกิจเอาประมาณนั้น โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะ ทำไมมันบางเหลือเกิน